โฮสะแปะ
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนจ้า ขึ้นมาเพื่อหนึ่งข้าวซุกพี่น้องเอ้ย เนาะ ยืนหวัง
เออสิแม่เลยใส่ต้มยำเขาเนี่ยรถใจ
เพื่อหนึ่งข้าวซุกขึ้นมาประมาณ4 โมงเนาะพี่น้องประมาณ4 โมง เพราะว่าซาซุยก็ว่าขึ้นมา4-5 โมงเด้อเพิ่นว่า ขึ้นมาแล้วเขาเจ้า เตรียมแล้วแล้วฮะมีแต่ มะขัวนี่พี่น้องเอ้ย น้ำหนากระปุด มือซันวันดียกเพื่อนใหม่ซาซุยมาเอิญเนาะ ยกเสาเฮือน แต่ว่าเอายกรถเอารถยกพี่น้อง น้ำเป็นกระปุด30 โลเป็ดหาโตพี่น้องเลย
เป็ดหาไก่สอง
ไป
เอากุ้งนะแม่
ไก่ไก่กระปุ้น
กุ้งนะแม่เป็นหัวยังเอาลงนะแม่
เออจังน้อยเขาขลุ่นอีกก่อน
เจ้าเราว่าที่ชุกก่อนนะมันจะบนัวเขากันกลมกล่อม
ฉันบอก ใบมังหูดใบมังหูดสีกเด้
อยู่ในเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
แล้วกูถ่ายข้างล่างนะลูกเขาอยู่เนาะ
จอยเอ้ย ล่างใบมังหูดให้เต้งนะเฮ้ย
แป้งนัวน้ำตาลเอาลง
แกงนัวน้ำตาลเอาลงโลก แล้วก็ชีดมันชุกแล้วมันที่บอกกลมกล่อมกันมันที่บอกเนื้อเขานาง
ได้แป้งนัวน่ะ
แป้งนัวอะไรนะแม่
3 กิโลที่
ในกระปุกน่ะ
ได้แป้งนัวเลย โอ้ยน้อยสิแตกเลยสิพ่อ
เบิดก่อนเบิดละบ่
รสดีเออรสดีหมดเลย
ใส่
แต่แป้งนัวกันจะเหนา
แป้งนัวน้ำตาลอะไร
มันจะน่าประมาณมันจะเบื่อเอาธรรมชาติเข้า
สบายดีจ้ะพี่น้องพากันล่างแล้วกับบ่สีไว้ให้
ก็ต้องฉีดเราก็ใส่ไปโลด
มันบ่หอม เอาบ่สี
ฉีกฉีก
แล้วมัน
ถ้าจะฉีกก็ต้องได้
เอาสิสีใส่แต่อันนี้แหละหมอจังเอาใบไปลงเป็นใบ
เรื่องไหนที่ใส่จะ ที่ใส่ แล้วก็ลงจะมอง
มันจะหมดตัวหมอละหนังนี่
แห้งไว้อันนี้ มันซีนไก่มันกินน้ำ ยายเคี้ยวสิมาปรุงเหรอ พี่น้องเอ้ยไปกินซีมือยายเคี้ยวอีกแล้ว
ต้องฉีกให้
กินซีมือยายเคี้ยวอีกแล้วพี่น้อง
นั่นบอกพ่อประแดกป้าหน้า
เพิ่นว่า
เออจะหลอดเจ็ดแรก
แม่นความเล่าวอยู่
แม่ท่วมไหนนะ บัดประเทศมัน
มีอะไรต้องผิดก็ต้อง
แม่นความเล่าวอยู่ อันนั้นใส่ยังไง
ข้าวเห็ดกระบะแซ่บ
จะเย็น น้ำกะทิเอาลงตอนนั้นเราเดินหนาใหญ่
ฮะ
น้ำกะทิเอาลงหมอใหญ่ ลงอยู่บ่
ปลาแดกนะบ่ทันใส่บ่ในหมอนะ
ยัง
ยายเคี้ยวใส่เองเนาะ
เออเรามาใจ
ใส่เบิดได้นี่เฮ้ย
เออใส่เบิดมันใส่เบิดแล้วก็ยุ่งกับ
เออ
นัวๆดิ
แล้วให้เราปรุงเองเลยนี่
โอเคหมอ
เออ
ใส่น้ำตาลหาใส่
มาต้มเลย ใส่ช่องขีดอยู่บ่ค่ะ
นี่เคยเลยแต่ก็คือน้ำมัน
แล้วก็ได้ใส่แค่เพิ่ม
ยายเคี้ยวเห็ดนะถึงใจอยู่แล้วพี่น้อง
โอ้มันก็เก่งเนาะมันบ่เหนียวแต่ก็เหนียว
สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้อง
หน้าได้มันบ่ได้ใส่ครีมสีหาเหมือนเคี้ยวกันเลย ครีมมันนั่นแหละเข้มแห้ง
มึงท้าว่า
เคี้ยวไข่ก็เอ็กซ์ใส่แบบห่างๆเลย
บามือเอา
สีหาเหมือนมันใส่แห้งสีใส่
ต้มเลือดมันจะได้
พี่น้อง
เลยที่ขายค่ะ
ยัง
ผัวบอกว่าอันเรื่องเมียสอน
เลยอกหักเลยทีเขา อกหักว่านุ่งเพื่อไปซ้อนว่าสัตว์เมียครับ สบายดีนะ ว่าที่มือที่ออกไปอ้าวเป็นว่า
มันมาหัวซัวแล้วมันเมื่อยแต่งานนี้มึงก็ไปสู่มัน
เออ
เมื่อไรมันห่อแบบ เด็กเต่าจะเที่ยวได้เลย
เออ
ห่อมันลงมือไปเห็นงานพูดอีก
เอกเป็นวัดคุณบากินยา เป็นวัดแปดมือเอ๊ะมือ
เออละ
มือเห็นวัด
พี่ออกไปเป็นมัดเลย
แปดกินยา
เมื่อคืนมันเตาะมันตามมันจะหนอก
น้ำกระปุ่นน่ะก็ใส่ซองเลย น้ำมะพร้าวใส่น้ำหวานน่ะก็ใส่ บ่ได้คนจะเกลือตีน้ำ
อารมณ์เจ้าเสือ
เออย่าคนรถมีเรื่อยแล้วย่ามันไม่หมอ เอารถจะกะทิแตกย่า
ครับร้อน
แม่สารสาวเลย
หวานน่ะก็ใส่
สาวใครเนี่ยนะแม่มึง
เออค่าเนี่ยนะ
จะมาบ่บุญบุญเนี่ย
ใส่หม้อแล้ว
ว่าสีมานะ มาบุญดอกข้าสิกินหน้าเรา
กระปุ่นแล้วก็ขลุ่นด้วยอย่างกะทิ
น่าสนใจด้วย น่าสนใจถึงมือ13
ให้มันชุก
อันวันที่7
ลงน้ำตาล
เจ็ดบอก
มื้อนี้วันที่27เนี่ย28แล้วก็วันที่23มื้อบุญนะของไผ่เลยดองนั่น
เออ แล้วครับไอ้กันป้าแต่มือ11ป้าสิกินป้าเห็ดกินหนึ่งขาลงหน้า ป้าแต่มือ11
ว่ากัน
จากขาหัวสองโตเลย
ที่เราในวันเกิดแต่ว่า วันที่7
เออวันที่7
เออ
บุญของไผ่ปั๊บบุญของไผ่
เออมีของไผ่
ของไผ่ละบริป้าดอกเออ
ไม่ได้เลย
ดองดองดอง
เอาดองกับดองยามมื้อเช้าบุญยามมื้อแรง
แรงนะ
เออ
เทพตื่นสวยอีก ไปเสียอาหารพี่น้องมาเมื่อ
เปิดน้ำมา11 12 13ผลบุญในเงินทีนเฮ้ย
ทันที
เออ
นี่ก็ยังมันแก้วได้ป่าสาวสุด
บุญเฮ็ดไปกลางคืนก็เป็นบ่ไปดอกมันแดดเฮ้ย
หึ
มันแก้วก็มาจะรี
บุญเฮ็ดไปกลางคืนเอา
บนนี้จะเป็นกลางคืนพี่น้อง
เออ
เอาเกลือมาใส่นิดหนึ่งหน่อยเฮ้ย ใส่น้ำเกลือนิดหนึ่งนะ
อืม
พอพอพอ เอาเกลือมาใส่บัดนี้มันจะจางเยอะแต่คนไหนคนนั้นยังแรงเนาะ
หมอเก่าไม่เรื่องเลยเขาบอกไปแล้วห้องน้ำกับเมื่อนะ เออใครแม่เราพัด
มันก็ลำหนึ่งหัวเขาเลยเนาะ
ฮะ
เราพัด
เอาเกลือโรยหน่อยเฮ้ย
ตัวเดียวนี่แหละ เจ๊แป้เพิ่นแบ่งให้ อยู่ไทยอย่างนี้เอ้ย
ค่ะเดี๋ยวเฮ้ย
ไปหมกตัวกระสือกวะ
เนาะ
อืม
เออไปอีกก่อนเฮ้ยมันอยู่ในห้างนะบอก
อืม
ของ
อยู่ใน
อยู่ในห่างบรืด
แพง
โซนอันนั้นนะเฮ้ย
ของแพงอยู่
ในโซนเชียว
เอ้ยอยู่ในซอยตัวระบรืด
เขาย่างไปอยู่แม่นแล้ว
เออ
ของแท้น่ะมันก็แพง
ไปหมกแล้วก็ไปหาซื้อเอา
เดี๋ยวจะอะไรจากไปนะเฮ้ย
อืม อยากไปอยู่
น่ะ
อยากไปหมกอยู่
พันสองพันก็ได้นะเฮ้ย พันสองพันก็ไปได้ไปซื้อเครื่องใส่
หาหลินหายัง
เดี๋ยว
เอาไปหน้าลูก
หาเมืองว่างกันเนาะ
ถ้าจะใส่ตัวแข็ง ยาคนมันยังบ่
หอดใช้ละละถ่ายคลิป
เบี้ยวบ่เบิด
7 นาทีละ
บ่เบี้ยวบ่เบิด
นี่พี่น้อง เขาเป็นคนเห็ดแล้วก็เขาใส่แป้งนัวกับน้ำตาลลงยายเขียวจะเป็นคนมาปรุงในหม้อพี่น้องเนาะ
ยกไปมาเอง
<coughs> แต่
เอาอันนี้ลงอีกสามปุ๊กอีกมันเย็นเย็นเข้าไปเลย
มือ แต่ <laughs> อีสูตรยายเขียวพี่น้องหม้อมันบ่โพดที่เอาน้ำลงใหม่น้ำหนากระขัวเลย กลับมาผัดพี่น้องเอ้ยสร้างเห็ด มึงแลมือนี่มึงมาหาสะของกูนี่ อีน้อยๆอันนี้ พี่น้อง น้ำหน้าพี่น้อง
ได้ชนะเกิดมาดื้อ เราก็มาดื้อบ่คำ
โอ้ ซิมก่อนซิมแล้วก็ไอใหญ่เอ้ย
ฮะ
ซิมแล้วแล้วก็ไอ
บ่เลยมันเป็นน้ำมันเลย
เออตรงมันใหญ่
อาชีพแต่ตอนเมื่อจังหน่อยมันปวดอะไรเยี่ยมมาจากการ
โอ้ยมันจะอยู่ซิมอยู่บ้านเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยมันไม่ได้ขำจังหน่อยก็แล้วเลย เฮ้ยอันไหนเฮ้ยมันปวดได้ไหมแล้วมันจะได้ชิมไหม
เฮ้ย แนวหมากขั้นกับยอมเฮ้ยแบ่งให้กินนะยานะจักสุดหนึ่ง
แห้งเฮ้ยเมื่อกี้กระสาน
170,000ตายหนาวมานี่เนาะ
แล้วเราเบิ่งสิแบ่งยาให้เขาสแต็กนี่
ได้มาจากสุด <coughs> พูดนะ
บ่ได้เป็นมันเป็น บ่ได้ให้กินภูเขาผู้สิกินบ่แม่นของโต
โอ้ มึงดูนะยายเงิงออกอีอะไรนี่นะหาเอาหาไอ้นะ
ว่า
จุกจั่ว
อ่ะเฮ้ย
กระเด้าไอ้ครับ
นี่ไปก็ออกนี่ ตายเลยพี่น้องเอ้ย อย่ามาเป็นแนวนั้น
มื้อนี้นะกินยำมื้อเช้า
บ่เคยเป็นจักเถื่อ
มาใช้
มีจักเม็ดบาทนี่นะ
ที่หาเม็ดแต่ว่า
5 เม็ดพู
ตัวหนึ่งน่ะบ่ได้กินเพราะว่าเขาจะให้กินยามมื้อเช้าเพราะว่ายามมื้อแลงยามนอนบ่หลับแล้วอ่ะหมอเราบอกมีเม็ดหนึ่งกินยามมื้อเช้าเด้ตัวนี้
อ๋อ เอาคือฮักกันนะ เอา
โอ้ยเอาออกไปเมียนนอกนะ
โอ้ย เดี๋ยวสุดอีจ่อยเมื่อนะพี่น้อง มันจะไปตั้งวงน้ำเขาซะ มันเห็ดเวียกเยอะแล้วมันเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย ใหญ่พักเสริมล่างแล้วนะสาย
พี่นะประดังพี่เด้อ
เออมา
ลากเป็นพูดเป็นพูด
อันนี้พักยังอันนี้
เอ้ยใช้เท่า
หอมเปาะป่ะนี่ ล่างเป็นพูดนะโอเค
แห้งเลยตีอันนี้นะ
โดยแห้งแล้ว วิวทุ่งนาพี่น้อง จากต้นเสามัน2 10อ่ะหัว16ทุ่งเสืออยู่ทางหน้าบ้าน ดีใจน้ำมันเนาะ ได้อีกลังที่สอง เราใส่บไดล่ำเลยพี่น้องเฮาก็ตอนประคองน้ำกัน ดีใจน้ำนั่งพี่น้องเลย อ้ามาเห็นของดีอ่ะก็เหลือแต่กระดูก ซีหลอดปลา เขียว
เดือนน้องเคี้ยวอยู่แล้ว
บ่บัว
เนาะ
สุดงามสุดเวที
บัดบุญนี่ก็สิไปเกี่ยวกับเขานะค่ะเบิ่ง องค์เอราวัณน่ะนะเขาหนึ่งเราเห็นโอ้ยเสิร์นใส่เราเห็นกันเลย
เฮากะสิย้อมผมใช่บ่เนาะ
โอ้ยห้าละย่อมเด้อ
บ่ได้เนาะโรงงานเบ็ดแข่งเนาะ
เอ้าไม่เป็นแข่ง
มันแข่งคงนี่นะ
เนี่ย มันจะไม่เป็นแข่งมัน
มันยังเวียดแข่ง
อยากเป็นเบ็ดแข่งอะมันจืดแล้วมันคงแห้งหัวกะ
สวัสดีทุกคนอยู่นี่แม่ง
แห้งนะ
<laughs>
ทุกคน
แล้ว
งานเบ็ดแข่ง
เพิ่นไปชื่อส่งมาแต่ปากแซงเนาะเพิ่นก็มาซบแน่เป็นส่งก็งามบ่ได้แต่แรกเพิ่นก็มาซบนั่งก็มีงามบ่บ่ได้บ่แข่งเพิ่นจังซี่
มั่วแล้วมั่วแล้ว
แม่จะล่อนตัวใหม่ล่อนตัวใหม่ก็ยังคือเก่าอยู่ส่งน่ะงามอยู่แม่เอ้ยบ่กล้าเข้ากับเจ้า
มันบ่ตรงกับคน
แล้วจะว่ามีอยู่บ่บริษัทเบ็ดแข่งเนาะ อยากให้แข่งจืดเนาะ
เฮ้ยตัวมึงหลอกเฮ้ย
กี้นะกิน
พี่น้องพวกนี้น้องได้ก็ได้เนาะ
เอ้ามันคือเหี่ยวอะ
แข่งนี่แล้วเป็นบ่
มันน้อยแล้วก็ต่ำเตี้ยพ่อ
แซ่บแล้ว
เอาใหม่ลูก
เขาจะได้เตียง
แซ่บหรอบ่
ใส่บ่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
ใส่รส
อันอีนางอย่ามันฉาบอีนางอย่ามันบูดได้แบบนี้นางเอามาน้ำตาลนะมาแล้วใส่น้ำตาล
เมียดแล้วใหญ่โอ้ย
อย่ามันบูดได้คันแบบสิน่ะ
มันหลายเนาะ
พอจะลือไปจะบูดได้ ดุ้ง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 ปรุง
โอ้
เฮ้ย
อืม กลิ่นมันนะ
มันเข้มข้นสุดไม่ได้นะ
ตัวใส่ตีนไก่นะตัวเฮ้ยน่ะ
ไก่มีตีนไก่แล้วมีอันน้ำผักตีนไก่บ่ร้ายปานใด ตีนไก่บ่ร้ายปานใด
อื้อหือเราแซ่บนะครับพี่น้องจ๋า
เด้อพี่น้องเด้อกินน้ำเสร็จแล้วใส่น้ำแล้วกินตอนมันตีบาดนี่
เพื่อนเขา
หลา
ปลาเบิ้ลเบิ้ลอีกสอง หักจับสองมือเลยจับหน่อยๆเป็นจับมันใหญ่เนาะ
นี่คือกระปุ่นตะงานนี่นะ
บ่แม่นไอ้ผู้ไอ้อัน
เย็นหน่อยมันไม่ออกเนาะ
ติดติดโอ้ยปลินเจ็บ
กระสร้างมนสร้าง
มื้อนี้แล้วเขาส่งนี่
เออเขาขังเห็ดแต่เสา
กูเป็นหัวหน้ากุ้งแหละ
มาแต่มื้อเช้าแล้วจะอยู่นะ
ไปแล้วโคตรค่ำ
เออสีน้องเราของนั่น
เออยังไงมาทำ
สั่นและสั่นอาชีพคน
เออ เรียนกันมาแต่ไรวะเดี๋ยว
เย็นหัวพี่น้องเอ้ยเสียเงินมาสไลด์พี่น้องเอ้ย
เยอะขึ้นเลยหนวดอ่ะ
สิเผาอันสิเผาเจนหนวด
มื้อมันเรียนกันมันจะได้
เสียเงินยำได้เป็นสไลด์
มาว่านั่นน่ะนั่น
เฮ็ดใหม่แล้วมันบ่สูงเหมือนตั้งแต่
ลูกค้าเขามากอะขั้นข่าวพี่ยังจะมา
ได้ติด
มามาเดี๋ยวที่มาเล่นลูกค้า
ง่ายกว่าหา
ไหน
เออเฮ็ดใหญ่กว่ามันติดกระโหลกกระโหลกของเฮาแม่สิได้เฮ็ดของน้ำติดเทือน
ลูกค้าให้ลูกค้า
เออ
แขกมาได้ถึงไปขี่เหี่ยวอยู่แต่
บ้านนี้
น้ำ
ที่นางแตนโอ้มีขอเสาพี่นะคือมาสั่นมีแต่หายเลย
นี่นะขายของมึงนี่นะตัวเตี้ยๆนี่
บ้านนี้กูสิบ่โทษหัวมัน
ต้นนี้ไม่สิเฮ็ดใหม่
ใหม่ก่อนตัวขึ้นใหม่ก่อนตัวเก่าแล้วขึ้นใหม่ก่อฟ้าขึ้น
มันปริมากระหลอกโลดว่ามาตามใจมันกูสิโทษมันมาอยู่บ้านมันสนวสไลด์แบบบ่ปากได้สมอยลงไปลงมาคนบ่ปากเลยต้องก็ตะหัวยังวะ
สิมาป้าไว้แล้วไปสิมานอนเจวันก็คือบ่ออกมาแข่งไว้นอน
บ่ปากเลย
สิมานอนนี่
แปลว่ายังให้แม่บุ่มพังมันหายนี่มาว่านี่แต่เขาก็บอกตอนนั้นแล้วจะได้หายมั้ง
เสียนะเฮ้ยมึงว่ามึงขามึงคนนะ
สามจับ
ยังบ่ทันเต็ม
อ่ะ
ทำเลย
นี่เลยข่าวบอกมันจะแท้
น่าอาบน้ำไม่คนใหญ่
สำหรับเฮาน่ะแซ่บตัวนี้
มาอาบแล้วแหละ จับกระปุ่น
จับพอดีแหละ
จับกระปุ่นปลายมัน
มันเหนียวกว่า
กาไก่แต่บ่พ่อถามกันว่าจักโตอันว่าช่วยสองโตกับพ่อแต่30โล มันก็ตัวใหญ่
30โล
บ่กระบ่แซ่บบ่บ่พอเป็นไปบ่
แซ่บแซ่บนะ
แซ่บ
แท้เด้อสิว่าขั้นไก่สมินซุ่มโตนั่นพวกบัวใส่ละลายเอาบัวกระเทียมละลาย
ใส่เลย
ได้
พวกบัวหน่อย
บัว
อ้าวบ่แม่นแซ่บเป็นนัวบ่สู
น้องเคี้ยวได้เห็ด
แซ่บไปเบิดแล้ว
ทีมันจะใส่ซองของ
น้องเขียว
ตามปอง
แม่ก็สิเว้านะเป็นนัวโลกคือกันแหละ
ส่งกันยังบ่ถึงเนาะ
คนใส่คนใส่
มันบ่พอได้มันบ่พอกระเทียมได้นี่นี่